นรกแห่งนโยบายโควิดเลขศูนย์นรกที่มนุษย์สร้างขึ้นและคนส่วนใหญ่ก็พร้อมจะอยู่กับมันแบบไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ข้อมูลในนี้ก็คือส่วนใหญ่เขาจะมาจากประเทศแม่แบบแห่ง zero โควิด ประเทศที่เล่นเลขศูนย์โควิดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แบบเหนียวแน่นมากก็คือพี่ใหญ่จีน ซึ่งประเทศอื่นๆที่เล่นนโยบายโควิด เป็นศูนย์ตามมาเนี่ย แล้วตอนนี้ชักจะเริ่มเปลี่ยนใจแล้วเนี่ยอย่างเช่นออสเตรเลียจิงโจ้และก็นิวซีแลนด์เริ่มไขว้เขวสุดท้ายก็จะเหลือแต่จีนประเทศเดียวที่จะเล่นนโยบายโควิดเลขศูนย์กันต่อ คือไอ้เรื่องคำว่านรกของโควิดเนี่ยมาจากหัวข้อข่าวนี้แต่ออฟก็คิดว่า <laughs> มันก็มีส่วนเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยว่าอยู่กับนโยบายแบบนี้คือกลายเป็นว่ามนุษย์เราอะถ้าอยู่กับเรื่องไหนนานๆเนี่ยเขาเหมือนกับว่าจะกลายเป็นปรับตัวกับมันได้ ปรับตัวกับการที่ต้องมากังวลโควิดไปเรื่อยๆนโยบายที่เคร่งครัดต่างๆซึ่งเขาทำไมจึงไม่ได้ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเลยว่าสุดท้ายผ่านมา2ปีไม่ได้มีอะไรดีขึ้นกลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยประเทศของเราเคยเล่นเลขศูนย์โควิดเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายคนที่พลาดก็คือจุดๆนะครับเพื่อนๆคงจะรู้กันดี ชายแดนหรือไม่ก็อะไรอะรอบ3ก็คือผับซึ่งคนพลาดก็คือพวกของเขานั่นแหละ กลายเป็นว่าประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเคร่งครัดเป็นเด็กดีตามที่เขาบอกนะแต่สุดท้ายแล้วคนพลาดก็คือเขาเองแล้วก็มันก็พุ่งฉะนั้นก็จะมีบางคนที่ยังฝันหวานว่าเอาตั้งแต่สมัยโควิดมาใหม่ๆแล้วอะอย่างเช่นอนามัยโลกว่าจริงๆถ้าผู้คนไม่เดินทางกันนะอย่างที่พวกเราตั้งนโยบายอุดมคติเอาไว้เนี่ยนะ ถ้าคนไม่เดินทางอย่างที่พวกเราบอกจริงๆตั้งแต่ต้นเนี่ยโควิดก็ไม่แพร่กระจายไปขนาดนี้หรอกแต่ที่มันแพร่กระจายเนี่ยก็เป็นเพราะคนเดินทางนั่นแหละปล่อยให้คนแบบว่าเที่ยวไปแพร่เชื้อกันคือกลุ่มนี้เขายังคงมองโลกในแง่แบบนั้น แล้วประเทศเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับต่อให้ประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีจนกระทั่งเรารักษาความบริสุทธิ์ของเลขศูนย์มาตลอดปี 2563 ก็ตามแต่สุดท้ายคนที่พลาดก็คือนั่นแหละแล้วก็น่าแปลกก็คือทุกวันนี้ก็ยังปล่อยให้คนที่พลาดถ้าเองถึง2รอบเนี่ย มาเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ที่ประชาชนต้องปฏิบัติตามในยุคของโอมิครอนอยู่ แล้วก็มักจะมีความคิดเห็นทำนองนี้อันนี้ขอปิดหน้าจอนะครับก็คือมาจากข่าวหนึ่งที่ออฟพูด ซึ่งเป็นของสาธารณสุขเขาแถลงแท้ๆนะ ที่บอกว่าโรคประจำถิ่นอะไรนี่แหละแต่ก็เหมือนกับคนนี้เขาไม่รู้เหมือนกันที่ผ่านมา คืออันนี้มันเหมือนย้อนยุคยังไงไม่รู้นะเหมือนถ้าบอกว่าตอนนี้คือโควิดเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยก็ความคิดเห็นแนวนี้คือเป็นเหมือนช่วงนั้นเลย เพราะในข่าวนั้นออฟยกตัวอย่างว่าคือเราเป็นประเทศที่เน้นท่องเที่ยวแล้วก็มี หลายประเทศที่เขาก็เน้นท่องเที่ยวแต่เขาเปิดกันไปตั้งแต่กรกฎาคมปี63แล้วคือโควิดมาแล้วก็ทุกประเทศปิดชายแดนใช่แต่ว่าประเทศพวกนี้เขาปิดแค่ไม่กี่เดือนเขาก็เปิดกลับมาในขณะที่เราก็จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเปิดเพราะว่าต้องอยู่ในพื้นที่7คืนเนี่ยก็คือฟาดไปกรกฎาคม64ช้ากว่าเขาตั้งปีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายไม่ได้คนเยอะเพราะเรามีขั้นตอนเยอะเอายกตัวอย่างประเทศหลายประเทศ ตุรกี มาลดีฟดูไบซีเชลแล้วเข้ามาเถียงอย่างเช่นบางประเทศที่คุณพูดมาเนี่ยอย่างซีเชลอย่างเงี้ยประชากรกี่คนเท่ากับจังหวัดร้อยเอ็ดละมั้ง ถามว่าแล้วไม่ใช่ว่าประชากรน้อยเขาต้องยิ่งกังวลหรือ แล้วดูจีนซิในข่าวนี้ก็ที่จะพูดต่อจีนประชากรกี่คน <laughs> ทำไมเล่นเลขศูนย์โควิดล่ะ <laughs> ประชากรเยอะเนี่ยแหละก็เล่นเลขศูนย์มันไม่เกี่ยวกับจำนวนประชากรเขาบอกว่าซีเชลประชากรแค่จังหวัดร้อยเอ็ดคือเขาไม่ได้พูดอะไรต่อก็เหมือนกับว่าซีเชลประชากรเขาน้อยเขาก็เปิดได้อ้าวแล้วประชากรเยอะที่สุดในโลกอย่างจีนทำไมเล่นเลขศูนย์โควิดป่านนี้ยังไม่เปิดที่อังกฤษพังทุกระบบเพราะปล่อยให้คนติดเชื้อแล้วอยู่บ้านรักษาตัวเองเอ๊ะคนอยู่อังกฤษช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยคนที่อยู่ในบ้านก็ติดเชื้อและคนออกไปซื้อของทำธุระก็เอาเชื้อไปแพร่ให้คนอื่นเอ้า คนตายแสนกว่าทั้งที่ประชากรเท่ากับไทยนี่คำพูดที่เปรียบเทียบกับอังกฤษเนี่ยมันเป็นช่วงของช่วงแรกๆนะติดเชื้อเกือบทั้งประเทศเตียงไม่พอที่เก็บศพไม่พอเอ๊ะ นี่มันข่าวช่วงแรกๆนะมีข่าวว่าต้องไปเช่ารถห้องเย็นตู้คอนเทนเนอร์เก็บศพในช่วงพีคๆเพราะว่า ระบบเผาศพจัดการไม่ทันมีคนตายวันละหลายพันคนเดี๋ยวดูสถิติหรือยังอังกฤษตอนนี้เหลือแค่100-200 ของไทยดีแล้วที่ติดเชื้อก็เอาตัวออกไปแยกปลาออกจากน้ำ อันนี้คือเขามาวิจารณ์อยู่ในข่าวที่ว่าไทยอยากจะให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น ที่อังกฤษเศรษฐกิจพังกว่าไทยอีกห้างของคนอังกฤษแทบจะไม่มีแล้วเจ๊งหมดต้องขายกิจการให้กับชาติอื่นคนไทยยังไปซื้อห้างใหญ่บนถนนออกซฟอร์ดโดยเฉลี่ยที่อังกฤษจะมี600ธุรกิจแจ้งยกเลิกกิจการต่อวันคิดดูจะมีคนตกงานเท่าไหร่รัฐบาลสูญเสียเท่าไหร่เอาแค่เพื่อนบ้านอย่างลาวห้างใหญ่ๆประมาณ10แห่งเจ๊งหมด กลายเป็นป่าช้าของไทยยังไม่มีข่าวนะมีแต่ห้างเทสโก้ไทยที่เจ๊งหมดและขายกิจการ คนไหนอยู่อังกฤษก็ลองมาแสดงความคิดเห็นละกันว่ามันเหมือนอย่างที่เขาพูดไหม ก็จะมีแนวนี้แหละโอ้ยของเรายังดีกว่าเขา ฉะนั้นเรา2ปีแล้วครับคำถามว่ามีอยู่แค่อย่างเดียว คือจะเข้มงวดก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คำถามแค่อย่างเดียวคือ2ปีแล้ว แล้วคุณจะทำงี้ไปอีกนานเท่าไหร่ช่วยตอบอ้อมหน่อยนะครับ อันนี้มันจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าลองคิดจินตนาการถึงรัฐไหนที่ประชาชนคือต้องต่อคิวกันรับอาหารน่ะประมาณนั้นน่ะ แล้วประเทศไหนที่ผู้หญิงจะต้องเอาอะไรบางอย่างไปเพื่อที่จะแลกของกินอย่างเช่นผ้าอนามัยเพื่อไปแลกผักนี่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะที่เขาพูดนะ ชาติไหนที่ครอบครัวที่หิวโหยก็จะต้องแลกเอาซิกาเรตไปแลกกับกะหล่ำปลี ประเทศแบบนั้นมีจริงและไม่ใช่ประเทศที่ยากจนแต่ว่าเป็นประเทศอย่างเช่นนี่แหละไชน่า คือใครจะเห็นแย้งอะไรเนี่ยนะไม่เกี่ยวกับออฟนะไปแย้งนู่นน่ะคนเขียนบทความนะอย่ามาแย้งเรานะเพราะเราก็พูดตามในนี้นะ ไม่หรอกพี่ใหญ่เขาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไปแย้งคนเขียนนู่น เอาเป็นว่าเรื่องจริงก็คือนโยบายโควิดเป็นศูนย์เนี่ย zero โควิดเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆแล้วเขาก็ยังทำจนถึงตอนนี้ฉะนั้นเราจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยว่าล็อกดาวน์ทั้งเมืองหลังจากที่มีเคสโควิดแค่ไม่เท่าไหร่ ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่ชื่นชม เพราะว่าเหมือนกับโอ้จัดการได้ทันท่วงทีเลยนะโควิดมาปุ๊บปราบโควิดมาปุ๊บปราบมันจะดีถ้ามันเป็นแค่ไม่กี่เดือนแต่ตอนนี้คือนับตั้งแต่ระบาดครั้งแรกที่ประเทศนี้มาจนถึงตอนนี้ แล้วไงครับ2ปีพอดีแล้วไงครับเขายังต้องสารวนกับ zero โควิดของเขาอยู่เลย แล้วมันคือนโยบายที่ถูกต้องไหมเพื่อนๆก็ลองคิดดูเอาเอง คือเขาพูดเหมือนกับว่ามันถึงขั้นว่าจะต้องเอาสิ่งของอ่ะเพื่อไปแลกกับอาหาร ซึ่งตอนนี้กำลังเกิดขึ้นที่เมืองซีอานทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนในขณะนี้ เดี๋ยวก่อนบทความนี้คือ4มกราคมนะครับ4มกราคมปี2022ไม่ใช่ปี2020ก็คือแค่มีการเอาแปลมั่วๆของเราเองอะสไปซ์อ่ะก็คือแค่นิดเดียวใช่ไหมล่ะ1คนหรือยังไงสักอย่างนึงเนี่ยของ community โควิดก็คือแค่จำนวนน้อยนั่นแหละแล้วก็ทางการเนี่ยก็ได้ตอบโต้ด้วยอำนาจนิยมที่ดุร้าย ผู้คน13ล้านคนถูกกักตัวอยู่ในบ้านของพวกเขาตั้งแต่23ธันวาคม แต่ยังอนุโลมให้ออกจากบ้านได้ทุก2วันเพื่อซื้ออาหารแต่ถึงกระนั้นเสรีภาพอันเล็กน้อยก็จบลงในวันที่27ธันวาคมหลังจากนั้นคงหมายถึงหลังจาก27ธันวาคมผู้คนเหมือนถูกจับกุมตัวอยู่ในบ้านเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากที่พักอาศัย ไม่ว่าเหตุผลใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งการซื้ออาหาร โดยรวมแล้วคือคงไม่ได้ล็อกมาถึงตอนนี้หรอกแต่โดยรวมแล้วถึง9วันที่ผู้คน13ล้านคนต้องถูกล็อกให้อยู่แต่ในบ้านของตัวเอง ถ้าออกมาจากนอกบ้านแม้แต่ก้าวเดียวจะโดนจับ มีความเสี่ยงจะโดนจับนี่ไงประโยคสุดท้าย แล้วก็เพื่อป้องกันปัญหาที่จะมีคนแย้งว่าแล้วถ้าคนป่วยหนักล่ะจะต้องทำยังไง แล้วก็เราไม่ให้ออกจากบ้านแล้วจะซื้ออาหารยังไง ทางการก็ได้จัดการส่งเหมือนที่เราน่าจะเคยได้ยินตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆส่งอาหารจนถึงหน้าบ้านเลย แต่ว่า มันไม่ได้ง่ายนักเพราะว่าก็มีเสียงบ่นกันว่าได้อาหารไม่เพียงพอที่จะรับประทาน นี่คือประเทศที่เรามองภาพพจน์ว่าจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วคำถามของคนที่ออฟอยากจะถามคนที่เห็นแย้งก็คือ ขนาดประเทศที่เรามองว่าเขาไฮเทคเขามีการจัดการโควิดที่ได้รับการน่าชื่นชมตั้งแต่ช่วงแรกๆที่โควิดมาใหม่ๆจนถึงป่านนี้ เราปฏิเสธไม่ได้นะว่ายังมีข่าวทำนองนี้เกิดขึ้นว่าการล็อกดาวน์ทั้งเมืองทั้งที่มีการติดเชื้อแค่ไม่กี่คนเนี่ยแล้วถามว่าขนาดประเทศที่ perfect ขนาดนี้แล้วก็ทั้งปีมีคนเสียชีวิตจากโควิดแค่ไม่กี่คนยังต้องทำกันขนาดนี้แล้วเราจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่นะครับคนที่เห็นแย้งช่วยตอบหน่อย แล้วก็มีบางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลยแล้วก็ได้แชร์ภาพในโซเชียลว่าเขาจะต้องเอาสิ่งของไปแลกกับอาหาร มีอยู่คลิปหนึ่งที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เสนอ <laughs> เครื่องเล่นเกมของ Nintendo เพื่อจะแลกกับบะหมี่และก็ขนมปังแล้วอยากถามคนที่บอกว่าอังกฤษตายไปเยอะห้างเจ๊งห้างอะไรพวกเนี้ย <laughs> ได้ติดตามข่าวไหมถามจริง หรือหลังจากโควิดที่มาใหม่ๆที่มีข่าวแย่ๆของทางยุโรปปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ดูข่าวอีกเลย แล้วก็มีตัวอย่างอีกว่าเสนอแลกน้ำยาล้างจานกับ Apple เอาน้ำยาล้างจานมาแลก Apple คือของมันไม่พอเข้าใจแล้วของมันไม่พอแล้วบางคนที่พอมีอะไรที่พอจะแลกได้อย่างเช่นอันนี้ของกินบ้านนี้ไม่พอแต่บ้านนั้นอาจจะพอถูๆไถๆบ้านที่ของกินไม่พอก็จะเอาสิ่งของบางอย่างไปแลกกับบ้านที่ยังพอมีของกินถูๆไถๆบ้างประมาณนี้ แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่สั่ง Delivery ล่ะอย่างคนไทยก็ยังสั่งนู่นนะแก๊ปเกิบ ก็ไม่มีใครสักคนออกจากบ้านได้เลยแล้วใครจะเป็นคนมาส่งอ่ะคนที่ยังพอจะออกจากบ้านได้ก็คือพวกทางการนั่นแหละ ซึ่งคงมีกำลังคนแค่หยิบมือ ก็สงสัยว่าทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่อีก2 ปีแล้วนะครับ เอาพูดเรื่องพวกนี้อยู่ทุกวันน่ะ ผู้คนบอกว่าตอนนี้มีอาหารไม่เพียงพอที่จะทานเลย แล้วก็มีบางคนในเมืองนี้ก็บอกว่าตอนนี้สังคมเหมือนกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์ จะจริงไม่จริงเพื่อนๆต้องเป็นคนพิจารณาด้วยตัวเองนะครับก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองซีอานนี้ที่เล่นเรื่องของโควิดเป็นศูนย์แต่ก็ยังมีอีก 1.2 ล้านคนของเมืองอะไรเนี่ยยูสูเหรอ ไม่รู้อ่านเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะในมณฑลเหยหนานก็ถูกล็อกดาวน์เพราะว่ามีการเจอโควิดแค่3คน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางการเนี่ยเขากลัวอะไรกลัวว่ามันระบาดมากแล้วจะควบคุมไม่อยู่เอาไหนว่าเป็นประเทศที่จะทำเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกแข่งกับพวกฝรั่งแล้วทำไมมาใจสอกับเรื่องแค่นี้ คือเมืองนี้ติดโควิดแค่3คนและแถมไม่มีอาการแล้วก็กฎระเบียบนี่คือพวกขนส่งสาธารณะถูกยกเลิกไม่สามารถขับรถไปตามท้องถนนได้ก็คือ driving has been banned แล้วก็ทั้งโรงเรียนทั้งร้านค้าทั้งย่านพักผ่อนต่างๆปิด คือเขายังมีล็อกกันอยู่อีกอ่ะไม่รู้ว่าธุรกิจที่ถูกปิดไปเพราะเรื่องนี้นี่ได้รับการชดเชยไหม แต่ว่าผู้คนเมืองนี้ยังโชคดีกว่าซีอานนิดนึงตรงที่ว่ายังได้รับอนุญาตให้ไปร้านค้าที่จำเป็น ที่ขายของที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีช่วงที่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ คือในยุคของนโยบายเล่นเลขศูนย์โควิดเนี่ยซึ่งออฟตั้งเอง Zero COVID Policy เนี่ยสิ่งที่คุณทำได้มีอยู่แค่กินแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วก็กินก็คือแค่ถามว่าเขามีขายแค่ของจำเป็นแล้วคุณจะกินอะไรฟุ่มเฟือยได้เหมือนปกติไหมก็คือซื้อได้แต่ของจำเป็นซื้อได้แต่ของบางอย่างเท่านั้นแล้วก็แน่นอนต้องแย่งกันแน่ๆ ถ้าประชากรเยอะนี่คงไม่มีของมากพอให้ผู้คนที่เหมือนกับเวลาปกติแน่ๆ ใช่คุณยังมีร่างกายของคุณอยู่ที่ปลอดภัยจากโควิดแต่อย่างอื่นที่ปกติมนุษย์เขาจะทำกันอย่างเช่นการศึกษาการพักผ่อนการทำงานการประท้วงทำอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสาธารณสุขที่ไร้ความปราณีเขาบอกนะ ทำไมคนทำงานในแบบเนี้ยคือเอาไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่ว่าคนกำหนดนโยบายของพวกเนี้ยทำไมเขาจึงคิดแบบนี้แล้วก็มักจะมีคนทำงานพวกของกลุ่มเนี้ยเขาออกมาเถียงเราอยู่เรื่อยบอกว่าถ้าปล่อยเสรีแล้วติดเชื้อขึ้นมาไม่เห็นใจคนทำงานหรือไง คือไม่มีใครไม่เห็นใจคนอื่นนะครับทุกคนเห็นใจถ้าสมมุติว่าทหารนะเกิดมีสงครามแล้วทหารต้องออกไปรบแต่ว่ามีทหารบางส่วนก็ออกมาเรียกร้องว่าให้เห็นใจทหารบ้างว่าออกไปรบมีความเสี่ยงหรืออะไรเงี้ยก็ถามว่ามีใครไม่เห็นใจบ้างแต่ว่ามันคือหน้าที่ที่เราเลือกเองว่าเราจะมาทำและที่สำคัญคือยังคงได้รายได้ตามปกติใช่ไหมเรายังไม่เคยได้ยินข่าวว่าจะต้องมาหักเงินเดือนทั้งที่ทำงานหนักขึ้น สรุปว่าในภาวะเล่นเลขศูนย์โควิดเนี่ย เราแค่มีร่างกายของเราอยู่เท่านั้นที่ถ้าเราไม่ติดโควิดจนกระทั่งเป็นคนดังเนี่ยก็คือได้แค่นั้นแล้วก็กินตามสภาพพื้นฐานแต่อื่นๆที่เหลือที่เป็นสิ่งที่ชีวิตควรจะได้ทำนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ก็บทความนี้มีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าเอาขอข้ามมาตรงตอนท้ายนี้เพราะว่าถ้าอ่านหมดก็คงจะสักชั่วโมงหนึ่งได้ แต่เชื่อว่าที่เอาพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นใจความสำคัญของผลกระทบ ของนโยบายโควิดเล่นเลขศูนย์แล้วแล้วก็แน่นอนทุกประเทศเนี่ยก็จะมีคนเห็นแย้งใช่ไหมอย่างอังกฤษเองก็ยังมีคนที่ชื่นชมนโยบายนี้แล้วก็ถ้าพวกกลุ่มนั้นทำสำเร็จบังเอิญไม่สำเร็จไงแต่ที่เรารู้กันล่าสุดที่เคยพูดข่าวว่าตอนนี้อังกฤษไม่ต้องตรวจโควิดแล้วก่อนเข้าประเทศแต่ว่าตอนหลังจากที่เข้ามาวันที่2ก็ไปตรวจด้วยชุดตรวจเร็ว แล้วถ้าเกิดผลเป็นบวก แล้วไม่มีอาการก็จบไม่ได้กักตัวเหมือนกันถ้าบวกแล้วมีอาการค่อยติดต่อโรงพยาบาล ก็คือเขาเรียกได้ว่าออกจากโควิดแล้วถึงแม้ว่าเขาจะโดนกล่าวหาอย่างเช่นคนที่พูดตอนแรกโอ้ ไม่รู้เหมือนกันเขาคงเสียสติไปแล้วมั้งว่า เนี่ยติดเชื้อเยอะเจ๊งหนักอะไรยังจะไม่ให้ตรวจโควิดก่อนเข้าไม่กักตัวอะไรอีกนะครับก็คงเตรียมหัวใจวายกันได้ ก็คือหมายถึงถ้าอังกฤษเล่นนโยบายเดียวกับจีนตามที่มีบางกลุ่มเรียกร้องนะ ก็คงจะมีสภาพไม่ต่างจากจีนในนี้เขาบอกเอาไว้ แต่บังเอิญว่ากลุ่มนั้นเขาทำไม่สำเร็จอังกฤษก็เลยเป็นอะไรที่สวนทางกับจีนแล้วก็จะโดนกล่าวหาอยู่เรื่อย เหมือนว่าทางสาธารณสุขของประเทศต่างๆเนี่ยจะมองเรื่องโควิดไม่เหมือนกันสาธารณสุขของประเทศที่ ชอบเลขศูนย์โควิดละกันซึ่งของเรานี่ใช่นะในปี63แต่บังเอิญทำไม่สำเร็จเพราะว่าพลาดซะเองเลยมาทำตัวแบบปี63อีกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะเราพลาดไปแล้วเรียบร้อยถ้าเรายังไม่พลาดนะปี64ทั้งปีก็คงจะได้เห็นนโยบายโควิดเลขศูนย์เช่นเดิม ก็คือสาธารณสุขประเทศไหนเขามองโควิดเป็นยังไงถ้าเขามองโควิดว่ายังไงก็ต้องป้องกันโรคภัยไข้เจ็บก็จะลงเอยแบบที่เล่นเลขศูนย์ยังไงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคือสำคัญที่สุดแต่ว่าถ้าเขามองเรื่องชีวิตมันชีวิตคนละแบบไงอันแรกสุดคือรักษาชีวิตอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนใจเลยการใช้ชีวิตจะพังจะอะไรแค่ไหนไม่สนใจเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเสียชีวิตนี่เราพยายามมองในแง่ดีนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมองเรื่องของ ไลฟ์ที่แปลว่าการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งว่าเราควรจะอยู่ร่วมกับมัน เราไม่ควรจะกังวลมากเกินไป เอาเป็นว่าออฟรู้สึกว่ามันคงอีกนานนะครับ ถึงแม้ว่าความรุนแรงจะน้อยลงเรื่อยๆแต่มันคงอีกนานเพราะว่าคือมันกลายเป็นว่าโรคนี้มันไม่ใช่ส่งผลกระทบเรื่องสุขภาพซะแล้วล่ะแต่มันส่งผลกระทบ เรื่องความขัดแย้งของมนุษย์กันเองความอ่อนแอของจิตใจของมนุษย์นะครับที่ยังไม่ยอมออกจากโควิดสักทีหนึ่งแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ